จากเรื่องราวของสุขภาพไปเลยเรื่องราวของแรงงานนี่ก็จำเป็นในการขับเคลื่อนประเทศไทยนะคะ ทางสถาบันพัฒนาแรงงานฝีมือ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดภูเก็ตค่ะ จะสัมมนาสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานหวังที่จะยกระดับแรงงานไทยนะคะ ให้มีสมรรถนะให้ได้มาตรฐานสากลสามารถไปแข่งขันการค้ากับนานาประเทศต่างชาติได้ค่ะ บรรยากาศนี้นะคะเกิดขึ้นที่โรงแรมเพิร์ลตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะโดยมีสถานประกอบการในจังหวัดภูเก็ตมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแห่งเข้าร่วมสัมมนาสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งสถาบันพัฒนาแรงงานฝีมือ ยี่สิบเอ็ด นะคะภูเก็ตเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อที่จะชี้แจงให้ผู้ประกอบกิจการที่ว่ายังไม่อยู่ในค่ายบังคับ กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานได้ทราบได้รู้ถึงสาระสำคัญขั้นตอนวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า งานนี้มีนายดนัยสุนันทารอดค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานค่ะ
ทั้งนี้กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะก็จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือและก็ยังมีการพิจารณาให้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกอบกิจการกันค่ะเช่นให้ความเห็นชอบหลักสูตรการประเมินเงินสมทบสถานประกอบกิจการจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีส่วนในการพัฒนาความรู้ทักษะฝีมือของลูกจ้างให้มีศักยภาพสูงขึ้นค่ะเพื่อให้กำลังแรงงานไทยเนี่ยมีสมรรถนะได้มาตรฐานสากลสามารถจะไปแข่งขันการค้ากับประเทศอื่นได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้การท่องเที่ยวของเราก็เริ่มกลับมาบูมกันอีกครั้งน้องซีโบเพราะฉะนั้นในเรื่องของฝีมือแรงงานอะไรแบบนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ มั่นค่ะคนไทยถ้าตั้งใจเนี่ยต้องบอกเลยว่าแข่งกับเพื่อนได้แน่นอนค่ะ